ค่าไฟอาจจะแพงทะลุ หก บาท ปลายปี หกเจ็ด นี้ ซึ่งนี่เป็นข่าวตอนต้นเดือนกรกฎาคมปี หกเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งล่าสุดทางครม.ก็ได้ออกมาประกาศตรึงราคาค่าไฟปลายปีนี้ที่ สี่บาทสิบแปด สตางค์แล้ว แต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ย้อนมาดูที่บ้านผมตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาอากาศก็ร้อนจัดมาก ทำให้ค่าไฟช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี้กระฉูดมากเลยนะครับผมบางเดือนร้อนจัดๆเนี่ย หกพัน กว่าบาทเลยนะครับ ซึ่งผมก็เคยสนใจแล้วก็ศึกษาระบบ Solar Rooftop แล้วก็ Inverter ซึ่งใจผมก็สนใจอยากจะติดตั้งระบบ Micro Inverter ถึงขนาดเข้าไปปรึกษาวิศวกรระบบโซล่าร์เซลล์แล้วก็ไปดูของจริงมาแล้วด้วยนะครับ ซึ่งการไปพูดคุยผมก็ถ่ายมาฝากเพื่อนๆด้วยแนะนำดูให้จบนะครับผม สวัสดีครับ Daddy Tip ครับผม เท่าที่ผมศึกษามาระบบ Solar Rooftop ตอนนี้ก็จะมีอยู่ สาม แบบก็คือแบบ On Grid ที่ใช้ไฟจากแผงโซล่าร์เซลล์แล้วก็ไฟจากการไฟฟ้า ระบบ Off Grid ที่ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์แล้วก็ไฟจากแบตเตอรี่ แล้วก็ระบบไฮบริดที่ใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ไฟจากแบตเตอรี่ แล้วก็ไฟจากการไฟฟ้าร่วมกัน ซึ่งไม่ว่าจะเป็นระบบไหนก็ตามก็ต้องอาศัยอินเวอร์เตอร์ในการแปลงไฟกระแสตรงจากแผงโซลาร์เซลล์มาเป็นไฟกระแสสลับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์อยู่ดีนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีของอินเวอร์เตอร์ตอนนี้ก็จะมีอยู่ สาม รุ่น รุ่นแรกก็คือ String Inverter ที่ง่ายแล้วก็ถูกที่สุด โดยการเอาแผงโซลาร์เซลล์มาต่ออนุกรมกัน แล้วก็จ่ายไฟกระแสตรงเข้าอินเวอร์เตอร์เพื่อที่จะแปลงไฟกระแสสลับมาใช้ในบ้าน รุ่นที่ สอง ก็คือระบบ Power Optimizer เราคิดง่ายๆก็คือว่าเราเอาระบบ String Inverter มาติดตัว Optimizer แล้วก็ Rapid Shutdown เพิ่มเข้าไป แล้วก็มาถึงรุ่นที่ สาม ก็คือระบบ Micro Inverter ที่เขาก็จะมีการติดตั้ง Inverter ขนาดเล็กเข้าไปข้างใต้แผง หนึ่ง แผงต่อ หนึ่ง ตัว เท่าที่ผมศึกษามาเองก็ดูเหมือนว่าระบบ Micro Inverter ก็จะเป็นระบบที่ปลอดภัย แล้วก็จะเหมาะกับบ้านพักอาศัยที่สุด ผมก็เลยเดินทางมาที่ Enphase by Future Energy ซึ่งเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายระบบ Enphase Micro Inverter ที่เขาเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งในโลกของระบบ Micro Inverter เลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่กับทางผู้เชี่ยวชาญของระบบ Micro Inverter ครับผมคุณนุครับ
สวัสดีครับ ผมนุนะครับ เป็นวิศวกรของ Enphase by Future Energy นะครับผม
แล้วระบบของ Enphase Micro Inverter เนี่ยเขาทำงานประมาณไหนครับ อยากจะให้รบกวนคุณนุอธิบายนิดหนึ่งได้ไหม
ได้เลยครับผม ไมโครอินเวอร์เตอร์มันจะต่อกับแผงที่บนหลังคาเลยนะครับผมแล้วก็แปลงไฟ
ครับ
ดี ซี เป็นไฟ เอ ซี นะครับผมเข้าไปที่บ้านเราเนาะแล้วก็เป็นไฟบ้านเราสามารถใช้ไฟได้เลยปกตินะครับผม
ครับ
ตัวนี้เป็นไมโครอินเวอร์เตอร์นะครับ ไอ คิว แปด พี นะครับผมก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยที่เราเพิ่งนำเข้ามา
ครับ
สามารถผลิตไฟได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็รองรับแผงที่ขนาดใหญ่ขึ้น ก็จะง่ายต่อการติดตั้งเนาะเขาจะมีสาย Q cable นะครับเป็นสายแบบนี้นะครับในการเชื่อมต่อสาย Q cable เขาจะเป็นสายยาวแบบนี้นะครับมาให้เราเลย เวลาเราเสียบเข้าไปเนาะเขาจะไม่มี gap ทำให้ความชื้นไม่สามารถเข้าไปในตัวของสายได้ ก็จะช่วยป้องกันตรงนี้ได้ ถ้าเราเสียบแน่นนะครับเขาได้รับมาตรฐานการน้ำกันฝุ่นที่ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับผม
ครับ
อีกหัวหนึ่งเราก็ไปต่อเข้าที่
ครับ
Micro Inverter อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ติดไปบนหลังหลังคาหลังแผงของเราเรียงเรียงกันไป
ครับผม ครับผม
ในการเชื่อมต่อนะครับผมจากหลังคาเนาะเราต่อตัวสาย Q cable นะครับผมลงมาเนาะเราก็จะต่อเข้ากับ junction box นะครับผมเพื่อที่ต่อเข้าไปที่ไฟบ้านลูกค้านะครับ
ครับ ครับ
อันนี้จะเป็นตัวเดิมนะครับที่เราใช้นะครับถ้าเป็นตัวใหม่จะเป็นตัวนี้นะครับเป็น connector นะครับผมเอาไว้เชื่อมต่อเนี่ยไฟที่มาจากโซลาร์เซลล์นะครับกับไฟที่มาจากบ้านของเราต่อตัวนี้แล้วก็เอาไปเข้าที่ตู้โซล่านะครับ
ครับ ครับ
ในตู้โซล่านะครับผมก็จะมีเบรกเกอร์เนาะสำหรับ วงจรโซลาร์เซลล์นะครับตัว Envoy ตัวนี้จะเป็นมิเตอร์ในการควบคุมการทำงานของ Micro Inverter ทุกตัว
ครับ
แล้วก็ทำฟังก์ชัน Zero Export หรือว่าทำกันย้อน
อืมโอเค
ส่วนตัวอื่นนะครับตัวนี้จะเป็น Surge Protection เอาไว้ป้องกันกรณีที่แรงดันเกินนะครับผมหรือว่าแรงดันเกินชั่วขณะพวกนี้นะครับมันก็จะป้องกันอุปกรณ์ในตู้ของเราได้
ครับ ครับผม
นะครับ
คราวนี้มาถึงคำถามสำคัญเลยครับผมซึ่งผมไปอ่านมาแล้วเขาพูดถึงว่าระบบ Micro Inverter เนี่ยประสิทธิภาพการสร้างพลังงานเขาจะได้ไม่เท่ากับระบบ String หรือว่าระบบ Optimizer ตรงนี้จริงเท็จแค่ไหนครับ
ถ้าจริงถ้าติดตั้งเท่ากันเนาะขนาดสมมติติดตั้ง สาม กิโลวัตต์เท่ากันเนาะ
ครับ
ผลของการทดลองที่เราติดตั้งนะครับในมุมองศาแล้วก็วันเดียวกัน ระบบ String Inverter ผลิตได้เฉลี่ย สามจุดสาม หน่วยต่อแผง ส่วน Micro Inverter สามารถผลิตได้มากกว่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดห้า หน่วยต่อแผง
ถ้าให้เปรียบเทียบระหว่าง Micro Inverter กับ String Inverter ถ้ามีเงามาบังอ่ะเนี่ยอันเนี้ยจะเห็นผลได้แน่นอนเลยครับว่าของ Micro Inverter จะผลิตได้เยอะกว่าแน่นอน
แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ผมอ่านมาครับผมเขาบอกว่าตัว Micro Inverter เนี่ยเขาต้องติดอยู่ข้างใต้แผงโซลาร์เซลล์เจอทั้งน้ำฝุ่นความชื้นแล้วก็ความร้อนที่อยู่ข้างบนหลังคาเนี่ยประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเนี่ยอย่างนี้มันไม่เสียเร็วกว่าพวกอินเวอร์เตอร์ที่เขามาติดอยู่ข้างในตัวบ้านนะครับ
อันนี้ไม่แน่นอนครับผมเพราะว่า
Micro Inverter ของ Enphase เนี่ยมีความทนทานถูกออกแบบมาให้สามารถติดตั้งได้ทุกสภาพอากาศทั่วโลกเลย แล้วก็ผ่านการทดสอบอุณหภูมิตั้งแต่ลบสี่สิบห้าองศาถึงแปดสิบห้าองศาเซลเซียส และความชื้นเนี่ยสูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
จริงๆสาย Q Cable เนี่ยเขาทนอุณหภูมิได้สูงสุดถึง เก้าสิบ องศาเลยนะครับผมได้ทั้งแบบพวกอุณหภูมิที่เป็นอุณหภูมิแห้งๆหรือทั้งแบบที่อุณหภูมิเปียกๆพวกเนี้ยก็ใช้ได้เช่นกัน
อืม โอ้โห ตรงนี้เขาเอาไว้ทำอะไรล่ะครับ
ตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับติดตั้งทดลองอุปกรณ์ของเราครับผม
ตรงนี้เป็น Micro Inverter
อ่าใช่ครับอันนี้คือ Micro Inverter ไอ คิว แปด พี ที่เราติดตั้งไว้นะครับ
อ๋อครับผมผมมองว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบอะไรก็ตามเขาติดตั้งอยู่สูงอะครับบนหลังคาเลยถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาอย่างเช่นไฟไหม้ที่เห็นในข่าวกันอยู่ผมคงจะไม่มีปัญญาไปทำอะไรอะครับแต่ว่าผมเคยได้ยินว่า Enphase Micro Inverter เนี่ยเป็นระบบที่ปลอดภัยที่สุดเขาปลอดภัยยังไงอะครับ
ครับผมก็อย่างที่คุณแดดดี้นะครับบอกเลยว่าตัว Micro Inverter เป็นระบบที่ปลอดภัยที่สุดนะครับผม
ที่ระบบ Micro Inverter ปลอดภัย เพราะเป็น เอ ซี Architecture ครับ แปลงกระแสไฟฟ้าเป็นกระแสสลับที่ใต้แผงเลย และที่สำคัญมี Built-in Rapid Shutdown ในตัว ไม่ต้องซื้อติดตั้งเพิ่มแล้วนะครับ ในกรณีฉุกเฉินเนี่ยจะลดแรงดัน ดี ซี ลงเหลือไม่เกิน แปดสิบ โวลต์ ทำให้นักดับเพลิงสามารถฉีดน้ำขึ้นไปดับไฟได้ โดยไม่เป็นอันตรายต่อนักดับเพลิงครับ
แล้วก็ช่วงการต่อของแผงโซล่าร์เซลล์กับไมโครอินเวอร์เตอร์เขาค่อนข้างสั้น
ครับ
จุดตรงนี้นะครับจนถึงไมโครอินเวอร์เตอร์เนี่ยห่างกันแค่ประมาณหลัก สิบ เซนไม่ถึง หนึ่ง เมตร ช่วง ดี ซี เขาก็เลยจะสั้นทำให้เขาปลอดภัยในส่วนนี้
โดยถ้าเราเทียบที่โวลต์เท่ากันไฟกระแสตรงก็จะเสี่ยงอันตรายมากกว่าไฟกระแสสลับเยอะนะครับเราก็จะเห็นว่าไฟกระแสตรงก็จะทำให้เกิดการอาร์คที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็เกิดการไหม้ด้วยนะครับส่วนในไฟกระแสสลับก็จะเกิดการอาร์คเช่นเดียวกันแต่ว่าจะเบากว่าเยอะมากเลยนะครับผมอู้น่าจะร้อนสัก สี่สิบห้าสิบ องศาได้ เดี๋ยวลองไปจับของ Enphase ดู ของ Enphase ผมไม่ได้รู้สึกถึงความร้อนมากมันแค่อุ่นๆเองนะครับเรียกว่าความร้อนตอนทำงานต่างกันเยอะเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็เจอกับทางคุณตูนนะครับผม
ผมชื่อตูนนะครับ เป็น Sales Engineer ของ Enphase by Future Energy ครับ
คุณตูนครับคือผมเห็นแบรนด์อื่นๆที่เขาติดตั้งเนี่ยเขาก็จะรับประกันอยู่ที่ สิบสอง ปีโดยส่วนใหญ่เลย แต่ว่าของ Enphase Micro Inverter เนี่ยเขารับประกันได้ถึง ยี่สิบห้า ปี ทำไมถึงประกันได้ยาวนานขนาดนั้นนะครับ
ต้องเล่าก่อนครับ จริงๆ แล้วเนี่ย Enphase ในอเมริกาเองนะครับ เขารับประกันตัว Product เนี่ยให้ลูกค้าเนี่ยถึง ยี่สิบห้า ปีเลยนะครับ
โอ้ ยี่สิบห้าปี
ใช่ ต้องบอกก่อนว่าเริ่มแรกเลยเนี่ย Enphase เข้าในไทยมารับประกันเริ่มต้น สิบ ปีนะครับ
ครับ
แล้วทีเนี้ยพอเราทำตลาด Enphase มาเรื่อยๆทาง Enphase อเมริกาก็มองเห็นถึงว่าตลาดในประเทศไทยอะครับมันมีความเติบโตขึ้นในทุกๆปีนะครับเขาก็ขยายระยะเวลารับประกันเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยจาก
ครับ ครับ
สิบ ปีตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น สิบสอง ปี สิบห้า ปี จนปัจจุบันก็เป็น
ครับ
ยี่สิบห้า ปีเลยนะครับอ่าต้องบอกว่า
อ๋อ
Enphase เองเนี่ยทำไมเขาถึงกล้ารับประกันนานขนาดนี้ เพราะว่าตัว Product ของเขาเนี่ยนะครับผ่านการทดสอบมาในห้องแลบมากกว่า หนึ่ง ล้านชั่วโมงแล้วนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณตูนหนึ่งล้านชั่วโมงเนี่ยเขาทำยังไงครับหนึ่งล้านชั่วโมง
ครับ ก็เขาจะทดสอบโดยการเอาตัว Micro Inverter เนี่ยครับหลายๆตัวเนาะอาจจะสักประมาณหมื่นหมื่นกว่าตัวเนี่ยครับมาทดสอบในห้องแลบนะครับแล้วเขาก็จะมีการทดสอบอุณหภูมินะครับเป็นหลายๆ cycle เลยเนาะแล้วก็เอาจำนวนชั่วโมงของทุกตัวเนี่ยมารวมกันนะครับอ่าเพื่อมันก็จะได้ประมาณล้านชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ
ครับ อ๋อ ไม่ใช่ตัวเดียวนะ
ไม่ใช่ตัวเดียวครับไม่ใช่ตัวเดียวครับเขาทดสอบเยอะมากครับ
<laughs> ผม ผมว่าถ้าตัวเดียวนี่เป็นร้อยปีเลยนะ
ใช่ครับผมก็
ครับ
มั่นใจได้เลยว่าตัวอุปกรณ์ของเขาครับมีความทนทานทุกสภาพอากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นหนาวจัดหรือร้อนจัดนะครับตัวนี้ทนได้หมดเลยนะครับ
อืม
ฉะนั้นตัว Product ของเขาเนี่ยค่อนข้างมีความเสถียรแล้วก็มีความทนทานมากนะครับ
แล้วตอนช่วงระยะเวลารับประกันอยู่ อยากจะรู้ว่าการ maintenance ต่างๆ อย่างเช่นการล้างแผงมันจะยากไหมหรือว่าต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรหรือเปล่าครับผม
ครับ อ่าปกติแล้วเนี่ยในในเรื่องของการติดตั้งนะครับ ทางตัวแทนผู้ติดตั้งเนี่ยเขาก็จะมีรับประกันงานติดตั้งประมาณ สาม ปีถึง ห้า ปีนะครับ ซึ่งใน สาม ปีถึง ห้า ปีตัวเนี้ยลูกค้าจะไม่ต้องเสียค่าบริการล้างแผงเลย แต่ว่าหลังจาก สาม ปีหรือ ห้า ปีนะครับก็จะเป็นเหมือนค่าบริการรายครั้งไปนะครับ กี่แผงกี่กิโลวัตต์เนี่ยครับเขาก็จะมีค่าใช้จ่าย list ตามกำลังการติดตั้งของเรานะครับ
อืม
ก็เริ่มต้นก็จะอยู่ประมาณแถวๆ สองพัน บาทนะครับ ไปจนถึงเป็นหมื่นเลยก็ขึ้นอยู่กับขนาดการติดตั้งของเรานะครับ
อืม
ส่วนตัว Enphase เองที่รับประกัน ยี่สิบห้า ปีเลย สมมุติในอนาคตอ่ามันเกิดมีอุปกรณ์เกิดการเสียหายใช่ไหมครับ Micro Inverter เสียนะครับก็ถ้าเราเทียบระหว่างตัว
ครับ
String Inverter กับตัว Enphase Micro Inverter นะครับ สมมุติ Inverter ถ้าเป็น String เนี่ยมันเสียใช่ไหมครับหนึ่งตัวถ้าตอนนี้ถ้าไปดูราคาในตลาดก็ตัวละประมาณ สองถึงสาม หมื่นนะครับ สมมติตัวละ ห้า กิโลวัตต์ละกัน แต่เวลา Enphase Micro Inverter เวลาเขาเสียเนี่ยเขาจะเสียแค่ หนึ่ง ตัวใช่ไหมครับ ลูกค้าจะไม่ต้องเสียค่า Micro Inverter นะครับ
ครับ
ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมก็คือจะเป็นค่าแรงในการของการขึ้นไปเปลี่ยนตัว Inverter ตัวใหม่นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะไม่เกินไม่เกิน สองพัน บาทหรอกครับในการขึ้นไปเปลี่ยนนะครับ
อืมอืม
ฉะนั้นอนาคตระยะยาวเนี่ยก็คือ Enphase เนี่ยจะประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปได้เยอะกว่านั่นเอง
อ๋อ
ใช่ครับ
ถ้าหมดระยะประกันไปแล้วเราควรจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยดีคุ้มกว่าหรือว่าเราควรจะเปลี่ยนไล่ทีละตัวว่าตัวไหนเสียค่อยเปลี่ยนอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเราไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มจริงๆอุปกรณ์ของเขาอะครับ lifetime เขาเนี่ยมันมากกว่า ยี่สิบห้า ปีเลยนะครับ
อ๋อ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนเป็นรุ่นเดิมก็ได้แล้วก็ใช้งานต่อไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ
อืม
หรือว่าถ้าเรามองว่าเราเป็นคนที่ชอบเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วกันนะครับถึงตอนนั้นเนี่ยมันมีรุ่นใหม่เข้ามาเราอาจจะเปลี่ยนทั้งระบบไปเลยก็ได้เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยเราติดตั้งวันนี้อีก ห้าหก ปีเราคืนทุนแล้วนะครับแล้วถัดไปอีกสิบปีมันมีตัวใหม่มาเราจะเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่เลยก็ได้ครับ
ครับ อื มสมมุติว่าถ้าผมสนใจละอยากจะติดตั้งของ Enphase Micro Inverter ผู้ที่จะมาติดตั้งให้ผมเนี่ยจะเลือกยังไงครับว่าให้เขามีความเชี่ยวชาญแล้วก็สามารถที่จะไว้ใจได้จริงๆเพราะว่าตรงเนี้ยผมว่าสำคัญนะครับ
ครับ
เขาไปติดตั้งอยู่บนหลังคาสูงๆเนี่ยผมคงจะไม่มีปัญญาขึ้นไปดูเขาติดตั้งได้อย่างเงี้ยครับ
เข้าใจครับก็อ่าถ้าเกิดว่าเราจะเลือกผู้ติดตั้งเนี่ยจริงๆก็ผ่านผ่านทางเว็บไซต์ของทาง Enphase by Future ของเราได้นะครับก็คือในเว็บไซต์เราเนี่ยจะมีรายชื่อตัวแทนนะครับที่เข้ามาผ่านการอบรมผ่านงานติดตั้งกับเรานะครับก็คือจะสอนลึกเลยครับตั้งแต่เรื่องของการติดตั้งนะครับติดตั้งยังไงให้ได้มาตรฐานให้เป็นไปตามกฎของการไฟฟ้าเราวสทบ้านเราด้วยนะครับการบริการหลังการขายต่างๆนะครับก็จะอบรมให้ทั้งหมดเลย นะครับเราจะมีศูนย์ training เป็นทั้งศูนย์อบรมภาคทฤษฎีแล้วก็จะมีทั้งในเรื่องของการปฏิบัติก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะครับอ่าเราก็จะสอนให้ตั้งแต่การติดตั้งการ
อืม
wiring สายทำยังไงการล้างแผงทำยังไงนะครับ จะมีใบ certificate ให้เขาทั้งหมดเลยนะครับก็คือรับรองได้ว่าตัวแทนเหล่านี้ผ่านมาตรฐานกับเราทั้งหมดแล้วนะครับ
ครับ
ก็มั่นใจได้นะครับในในเรื่องของคุณภาพงานติดตั้งการบริการหลังการขายต่างๆนะครับ
อืม แล้วคราวนี้ผมมีความกังวลอีกข้อหนึ่งครับผมคือว่าอย่างเช่นผมติดตั้งระบบ Enphase Micro Inverter เรียบร้อยแล้วแต่ว่าระบบเนี่ยใช้ยาวนานประมาณสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีแล้วถ้าเกิดว่าบริษัทที่มาติดตั้งเกิดปิดกิจการไปก่อนผมติดต่อไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับ
จะมีใครมาดูแลต่อไหมครับ
อ่าจริงๆก็สามารถติดต่อทาง Enphase by Future Energy ของเราได้เลยครับอ่าต้องเล่าก่อนว่าเริ่มแรกเนี่ยบริษัทเราเนี่ยจะเริ่มทำธุรกิจเกี่ยวกับอ่าระบบแก๊สแล้วก็น้ำมันเปิดมาประมาณ สี่สิบห้า ปีได้แล้วครับ
โอ้
ยังไงถ้าเกิดตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเราเนี่ยเขาล้มหายตายจากไปก็ยังจะมีเราเนี่ยแหละครับดูแลลูกค้าเหล่านี้ต่อไปนะครับ
อื
อืมต้องบอกว่าตัว
ม
Enphase เองก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับในอเมริกาแล้วก็ตัว Product เขาเนี่ยค่อนข้างมีความ reliable เนาะแล้วก็มีความทนทานสูงมากนะครับ
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วง
อ่ามี Enphase by Future Energy เนี่ยคอยดูแลอยู่แล้ว
ใช่ครับ
โอเคครับผมอย่างนี้ฟังอย่างนี้ก็สบายใจ
ครับ
นะครับ คราวนี้ที่เราพูดถึงกันมาเนี่ยก็จะเป็นพวกบ้านพักอาศัยกันหมดเลยแล้วถ้าเกิดว่าเป็นธุรกิจนะครับ
ครับ
สามารถที่จะติดตั้ง Micro Inverter ได้ไหมครับ
จริงๆต้องบอกว่าถ้าเป็นธุรกิจเนี่ยครับสามารถติดตั้ง Enphase Micro Inverter ได้เลยนะครับเพราะว่า Enphase ของเราเนี่ยก็หลักๆเขาจะเป็น on grid เนาะทำงานในเฉพาะช่วงกลางวันนะครับ
อ่า
ธุรกิจเหล่านี้เขาใช้ไฟกลางวันเยอะอยู่แล้วนะครับถ้าติดตั้ง Enphase ไปเนี่ยครับก็เหมาะเลยอย่างเช่นถ้ายกตัวอย่างก็อาจจะเป็นปั๊มน้ำมันก็ได้ครับนะครับปั๊มน้ำมันเนี่ยเขาใช้ไฟกลางวันค่อนข้างเยอะมากถ้าเกิดลูกค้าปั๊มเนี่ยครับส่วนมากเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของความปลอดภัยมาก่อนนะครับยังไง Enphase เนี่ยก็ตอบโจทย์เรื่องนี้ได้เลยครับ
อืมอืม อืมอืมอืม
นะครับติดได้เลย
จริงจริงจริงแต่ว่าผมอย่างเช่นพวกตามโรงงานแบบใหญ่ๆเลยอะครับผม
ครับ
ที่ผมเคยเห็นเนี่ยผมไม่ค่อยจะเห็นเขาติดเป็นไมโครอินเวอร์เตอร์ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็น string กันหมดอย่างเงี้ย
อืมครับ
ตรงนี้มีข้อคิดเห็นยังไงไหมฮะ
ต้องบอกว่านะครับตามโรงงานใหญ่ๆเนี่ยส่วนมากแล้วนะครับโรงงานเหล่าเนี้ยเขาจะเน้นในเรื่องของตัว budget นะครับแล้วก็เน้นในเรื่องของระยะคืนทุนเป็นหลักนะครับถ้าไม่ติดเรื่อง budget นะครับแล้วว่าสนใจเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักเลยเนี่ยยังไง Enphase ก็ตอบโจทย์ครับ
อ๋อโอเคครับผมก็เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวข้องกับระบบ Enphase Micro Inverter เนี่ยเขาจะสามารถที่จะติดต่อยังไงได้บ้างครับผม
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีข้อสงสัยนะครับอยากสอบถามก็สามารถติดต่อเราได้ทางช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับก็จะมีตั้งแต่อาจจะโทรเข้ามาก็ได้ครับหรือว่าสอบถามมาทางเพจ Facebook ของเรานะครับแล้วก็เราจะมีช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับที่ในนั้นเนี่ยจะมีสื่อของในเรื่องของตัว Enphase Microinverter ทั้งหมดเลยแล้วก็จะมีตัว Reference ไซต์งานติดตั้งต่างๆของเรานะครับก็สามารถรับชมได้เลยนะครับผม
ครับเรียกว่าถามได้ทุกคำถามเลย
ถามได้เลยครับ
ตอบได้หมด
ครับผม
โอเคครับผม ก็หลังจากที่ไปดูมาแล้วส่วนตัวผมคิดว่าระบบของ Enphase Micro Inverter เขาก็จะเหมาะกับบ้านพักอาศัยมากเลยนะครับ เพราะว่าที่ Micro Inverter เองแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ เขาทำมาเฉพาะเลย ผมคิดว่าถ้าเอาไปติดตั้งบนหลังคาบ้านผมสูงๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยต้องห่วงเรื่องของความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้าของเขาก็ดีอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าราคาเขาจะสูงกว่าอินเวอร์เตอร์ระบบอื่นอยู่นิดนึง แต่ถ้าเทียบระยะเวลาการคืนทุนอย่างที่บ้านผมเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก ปี ผมก็มองว่าไม่ค่อยต่างกับระบบอื่นที่อาจจะอยู่ที่ สี่ถึงห้า ปีสักเท่าไหร่นะครับ ผมว่าถ้าเอามาติดตั้งเนี่ยก็จะช่วยลดค่าไฟบ้านผมได้เยอะมากเลยนะครับ แล้วผมก็หวังว่าข้อมูลในคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาระบบ Solar Rooftop มาลดค่าไฟที่บ้านอยู่นะครับผม ผม Daddy's Tips ครับผม สวัสดีครับ